สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ บ้านโพนงามโอ้วัดโพนงาม บ้านติดต่อ ตำบลนาอาน
อ่า
จังหวัด เลย อำเภอเมืองกันนะ
นะ
ตำบลนาอาน หลังที่ไปหลังจากที่ไป ฉีดยาอ้อยมา
หลังจากแยกย้ายไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน มาพ้อหน้ากันอีกมื้อเนี่ย
มันนั่นเหรอมึงว่าที่บ่ฉีดเนาะว่าที่มารอฉีดรอบหลังเว้ย
จะไป
เกือบไม่ได้ รอรอบหลังอ่ะ
เออ โอ้ตอน
ผู้แลนมาฝนตกยังดีเลยครับ ตกเกือบตลอดทางเลย มาหอดมันเลยบ่มีฝนป่ะ ขอไว้มืออื่นอีกมือนึง
มือนึงกับไป
มอไซค์นั่น
อ่า
มอไซค์บ่มีไฟดัก
มืออื่นอย่าตก
เปิดไฟเลี้ยวเนาะไฟ
มือเดียว
ไอ้คอยขยายออกรถรถ
บ่มีหอดไฟเลี้ยวอะเนี่ย แต่ไฟไทยก็ยังไม่มีเลี้ยวไฟเลี้ยวมัน
เปิดไฟเลี้ยวเขาก็
เนี่ย โอ้แต่พูดบ่ลืมไว้แต่พูดเด้อเว้ย บ่ลืมง่ายๆเว้ยแต่พูดนะ
หลวงละเดียว
ไปฮอดนะไปฮอดหน้าบ้าน
โอ้
ไอ้
ดู
สองป่องนะเว้ย
มันก็หยาบเหมือนโพสต์มานี่มันทวงหาเทียแล้วเนี่ย นี่เทีย
จะกินไปอะไรแต่ดอกมันวันเดียวเองเลยว่าไปที่ หัวโลกซื่อๆเออเดี๋ยว พี่ให้ตังค์ก่อนนะดอก ซื้อให้แต่ดอก มาเบิ่งแล้วแม่เมาจังใดเนี่ย วัด
เอาคือก็ตีโค้งไก่เดียวมอไซค์
ไปรถพ่วงเนาะ
รถยานรถเขาดิ
ครับ
พยายามเอารถเรียนมาเร็ว ที่ยังรถได้มอดทั้งไหนเนี่ย
จังว่า
คือเนี่ยมาด่า
เออ
เนี่ย
สีแดงพ่อหมดเลย
เออ
สีเหลืองสีแดง
แดงงอกแดงงอกๆเนี่ย
เออ
อ่ะเราอยากมานอนเล่นอยู่พี่ดิ
โมเดลแหละ เอ๊ะแปลกว่าเสิงสางอำเภอเสิงสางก็บ่เห็นจ้าง ไปเรียนจักเที่ยวว่ะ
โอ้อันเราแรงมาตั้งแต่เสริงสางมือเมื่อยเติบอยู่เด้ มาเลยอ่ะ
แม่นต้อง
ไก่เด้
ไกลแล้วเนาะหลายร้อยกิโลแล้ว มีสามมีสี่พุ่นละมั้ง ต้องมาจังซี่ล่ะถูกต้องละ แต่เผอิญมันเป็น รถเก๋งมันกลับรถบ่แม่นหรือ
อืม
บ่แม่นดอกนั่นน่ะบ่แม่น
เนี่ย ไอ้เห็นอยู่
โอ้ขอได้ไปบ้านป่าบ้าน เจ้าอีกเที่ยตัวเอ้ยเว้ย เตรียมถังโฟมมาดีๆเลย
ไปลอยมาได้ตัวจากโลก็กว่าปลาไก่
เอามาเป็นตัวใหญ่หรือเหงา ตอบเมืองเราเว้า จอบบ่อนเนาะ
อืม
โอ้ ได้หลายอย่าง
แม่คุณครับแต่ว่า
ได้หลายอย่างหลายปลายเรื่อง มันไม่เอาดังตัวนั้นไปนั่นหรือ ดังไงน่ะ
บ่รู้
ดังไงได้หรอเราเว้าน่ะ เออมีเครื่องบินสนามบินด้วย
วัด
แม่นบ่ล่ะมันใกล้ฮอดแล้วติ
ก้อนฮอดปั๊มปตทแม่น เนี่ยอันมองส้มๆน่ะไว้ส้มๆน่ะ นะ
กลับไสล่ะ
กลับนี่เนาะ
ไฟแดงนี่บ่
เดี๋ยวก็น่ากลับนี่เนาะ มองเลี้ยวเขามันที่เป็นอันกลวยสมๆนะจำได้ไหม
เออฟ้าเหลี่ยมหลายหม่องอยู่วะ มันสามแยกตรงนี้บ่
อ๋อแต่ตอนนี้เขาที่เลี้ยวได้บอกนั่นแหละ ว่าคือจะมันเฮ็ดถนนหรือเฮ็ดหยังไป ได้เห็นกลวยสม
เสีย เห็นบ่
มันมีรถแล่นออกมาอยู่มึงเนี่ย
เลี้ยวได้อยู่ อือ แม่นบ่มอไซค์มาเร็วจังล่ะ แม่นบ่คือเส้นน้อยแท้
แม่น คนลาวมาล่ะ
โอ้ยอยากก็
เนี่ยเขาบอกว่าสายไฟอันบอก ที่ลงที่ตั้มที่เตี้ยเนี่ยไปมัน
อันนี้มันถนนใหญ่เติบได้บ่
อ๋อมันถนนใหญ่เลยเนาะตอนขาออกนะถนนใหญ่อยู่มันเป็นผู้โค้งพุ่น แต่ตอนขาเข้าเนี่ยเขาเข้านี้ มาเที่ยแรกที่เข้ามาเลยน่ะแลนเลาะหัว อันไหนวะมา มาพูเนี่ยหน้าต้นมะม่วงเขาออกมานะซอยมาโพยุ่งหนานี่แหละแยกหนานี่แหละ เนี่ยออกนี่เนี่ย มาเที่ยวก่อนนะ เที่ยวแรกว่าแม่นเที่ยวก่อน เนี่ยหน้าต้นมะม่วงของพี่เขาเข้ามาเนี่ย เลี้ยวขวาไปเนี่ย นี่ไง สวนถนนใหญ่เลี้ยวซ้าย ได้เป็นไอ้นั่นด้วย ผู้ชายลืมยากนะ
ไป
ขึ้นเลย ใหญ่ ผู้หญิงลืมง่ายนะผู้ชายไอ้เป็นผู้ชายลืมยาก ฮักแล้วฮักเลย
ฮักหยังล่ะฮักซ้อกุ้งติ
ไอ้นั่นดิ ฮักเขาฮักดี
เออ
เออ
ห่วยบ่เนี่ยห่วยห่วยว่าไงบ่เนี่ย
อยากอยากไปได้เมียพักดีคนเนี่ย เดี๋ยวไปตายอยู่ได้เด้อ
หางานในตาก็ตาเหงาเด้อ
อะไรเลี้ยวขวาดีวะ
เดี๋ยวซ้าย
บ่
ว่าก็กลับบ้านเนาะละอันนี้ข้างหน้าได้เป็นแม่น้ำ
ที่บอกเดินนี่บ่ อ๋อ เดี๋ยวอย่างบ่ทันได้ฮอดวัดเลยใกล้แล้วเด้อ อ๋อที่เป็นห่วยไหม นี่เด้ห่วย
เนี่ยหวยใหญ่อะ
เออนี่ละนี่ละ ห่วยห่วยไงอ่ะ เสียงหมอลำเอาเด้วัดอ่ะเดี๋ยวเห็นอยู่นะ เดี๋ยวมีงานตึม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 อยู่เด้งานเนี่ยไฟประดับ
โอ้ งานใหญ่แล้ว
ก็วัดเก่าเนาะงานใหญ่เนาะ
มันก็เขียวมาทุกเทียบ่ติดไฟมาดิเลยผม
นี่เนี่ยนั่นน่ะหาตามสั่งน่ะย่างมาเปลี่ยนน่ะ
โอ้อย่าว่าไก่เลยเนี่ย
ไอ้อยู่เดี๋ยวย่างมาเปลี่ยนคือบ่อยากดอกแนวกิน อย่า ตามสั่ง
เอ๊ะร้านตามสั่งนี่
หมดแล้วนี่ล่ะ
ไอ้สิ เรียกของเขาว่า
ว่าร้านทรงยังเปิดได้ไหมฮอดแล้วฮอดแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะอันมันบ่แม่นเซเว่นเป็นบิ๊กซีมันแน่
สาวน้อย รถเขามีรถเขาไปจอดได้บ่ล่ะ
เขาดีกว่าเขา
นั่นละ เพิ่นเล่นหยังกันล่ะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง
ไว้เล่นกันนั่นน่ะ
โอ้เพิ่นซ้อมลำตัวเนี่ย เราต้องไปจอดพุ่นแล้วพุ่น
ของเขาเขาพุ่นนะ
บังไฟ
นี่รถไฟวันน่ะ นี่คือไอ้วัน
ไปไปข้างรถพยาวันพุ่นละ
โอ้ อยู่ข้างนี่บ่มีไฟเด้
พวกไปพวกพอมีไฟทั้งสลาพวก
แล้วฮอดแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ
ไฟมันเสียบสลาก็ได้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ท่านไหน